อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะพื้นบ้านควรจะสูงกว่าพื้นห้องครัวไหมคะ
พื้นบ้านสูงกว่าห้องครัว ดีกว่าพื้นบ้านเท่ากับห้องครัว
อ๋อค่ะ
แต่พื้นบ้านเท่ากับห้องครัว
ค่ะ
ไม่ได้เสียหายแต่ในทางปฏิบัติ
ค่ะ
พื้นบ้านควรจะสูงกว่าห้องครัว
อืม
ในทางปฏิบัติ
ค่ะ
จะดีกว่า
เพราะว่าอะไรคะอาจารย์
อ่าเพราะห้องครัวมันก็มีน้ำมีอะไรที่เป็นของสกปรก
ค่ะ
เพราะงั้นพอลงพื้นแล้วมันก็จะไม่ไม่ไหลมาที่ไหลเข้าบ้าน
ค่ะ อ๋อน้ำไม่ไม่ไหลเข้ามาในบ้านได้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดบังเอิญพื้นเขาเท่ากันอยู่อะค่ะควรจะต้องแก้ยังไงคะอาจารย์
ครับ ควรจะตั้งธรณี
ค่ะ
ตั้งธรณีที่ที่ห้องครัว
อืม
อ่าเพราะงั้นมันเวลาถึงแม้ว่าเท่ากันแต่แต่ขยะหรืออะไรเนี่ยมันจะไหลข้ามธรณีไม่ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันก็ยังอยู่ในห้องครัวอยู่
อ๋อค่ะแล้วธรณีอันนี้ควรจะสูงประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
น่าจะสองเซนนะ
ก็เป็นธรณีที่เป็นมาตรฐานที่เขาขาย
ครับ
นะคะ แล้วถ้าเกิด
นะเซนครึ่งหรือสองเซน
อ๋อค่ะ
ได้ทั้งนั้น
แล้ว ค่ะแล้วถ้าพื้นห้องครัวควรจะต่ำกว่าพื้นบ้านที่ควรจะต่ำสักกี่เซนคะ
เอ่อเวลาเราจะทำต่ำเนี่ยนะ
ค่ะ
มันต่ำได้ถึงสิบเซน
สิบเซนอืมเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับ
อืม
เพราะสิบเซนเนี่ยมันเราก้าวลงเนี่ยก้าวแบบสบายๆ
จะพอดีอ๋อ
เห็นได้ชัดว่าพื้นห้องครัวกับที่บ้านเนี่ยจะได้ต่างกันชัดเจนชัดเจนขึ้น
อืมอืมก็ประมาณสิบเซนนะคะ
อ่าคือประมาณสิบเซน
แล้วถ้าบังเอิญตอนนี้ของเรามีอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าต่ำกว่าไม่ถึงสิบเซนนะคะอาจารย์โอเคไหมคะ
ก็ได้
อืม
อย่างน้อยได้ต่ำนิดหน่อยก็ยังดี
นิดหน่อย อืม
เพราะต่ำกว่าสักนิดหนึ่งสมมติว่าต่ำกว่าสักห้าเซน
ค่ะ
น้ำมันก็ไม่ไหลเข้ามาที่บ้านแล้ว
อืมค่ะ
เพราะงั้นขอให้มันต่ำกว่า
ค่ะ
จะต่ำกว่ามากหรือน้อยไม่เป็นไร
อืมขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ